สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้ตุ่มเอาตัวนี้มาฝากทุกคน วันนี้ออเดอร์จุกๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ จี เจ็ด เยอะมากๆเลย นี่ทุกคนให้ดูล้อมรอบ วันนี้ออกไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นี่ยังยังออกไม่หมดนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะออเดอร์จุกๆไปเลยขอบคุณสำหรับทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่จัด อ่าสั่งซื้อออเดอร์มากับตุ่มนะคะ ตัวนี้ จี เจ็ด นะ ราคา ห้าเก้าเก้า ออกดีมาก เพราะตัวนี้นะคะท้ายจะสามารถถอดออกได้ด้วยท้ายพับได้รางสไลด์นะคะ ตัวนี้ครบชุดแบบนี้เลยนะคะ ในราคา ห้าเก้าเก้า ของแถมครบชุดแบบนี้เลย มี คิว ซี นะคะ พี่เขาจะ คิว ซี ก่อนจัดส่งแน่นอนค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าสินค้าจะเสียหายนะคะ หากสินค้าเสียหายเป็นกรณีฉุกเฉินนะคะ แม่ค้านะคะ ตุ่มโทรมาได้เลย เคลมทุกกรณีระหว่างการขนส่งนะคะ ฝั่งนี้นะคะเขาจะบวกสโคปเพิ่มนะคะ เป็นกล้องนะคะ นี่เลย ลูกค้าคนไหนอยากได้นะคะ สามารถโทรหาตุ่มได้เลยค่ะ นี่ เยอะมากขอบคุณออเดอร์มากๆเลยค่ะ